ถัดมานี่เขาติดกินยังอะไปหมอเขาแล้วค่ะมันี่เขาเจ้าเขาเนี้ยว่ะมาไว้ไปหมอเขาหน่งเอ่อ wait a minute ไวต์ a second มือ làm na, thanks, ừ ừ, ่อลางเาทีนอไนแม่ซื่อเซนซืก่แล้วละกอนเอาใส่ตัก่เขาซอยเนาะเออเล่ะ She doesn't trust me with this stuff. Okay, we are going to eat now. It's not now. Not. Alice Alice Navida When your friends are cooking for you and they got a baby my work is babysitting Come Okay thank you for watching See you next time in my next videos I don't know when but hopefully soon มายังกันเลยฮัลโหลยูมีไมค์กิเซนเออไทวานน่ะกาแฟกาแาแต่ยูมีมกเซนหไม่ยินน่ะมันเป็นกล้มตอวกันนะเออมันใมันจางว่าไม่งามสามองาหูยูมีมคกิเซนเอ๋